โอเคครับ <coughs> ก็ ต่อนะครับ พี่กำลังขึ้นบทใหม่บทที่ห้าบทที่ห้าเนี่ยถ้าเป็นหนังก็ต่อเนื่องจากบทที่สามก็คือการแบ่งเซลล์ และมาที่บทที่สี่บทที่สี่จำชื่อเรื่องได้ไหมอะไรนะ อะไรโครโมโซมและ สารพันธุกรรมถูกต้องคราวนี้บทที่ห้าก็จะเป็นการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมมีมีศัพท์ที่ มีศัพท์เยอะมาก นะครับมีการคำนวณด้วย ตอนที่ทำชีตไปก็ คิดอยู่เหมือนกันว่าเอ๊ะถ้าพวกเรา ไม่ตั้งใจเนี่ยเละแน่ โอเคก็เลยอยากให้ทุกคนตั้งใจนะครับ โอเค บทนำพี่ก็ไม่มีอะไรพูดเยอะผ่านนะครับ แผนผังโครงสร้างบทเรียนก็เดี๋ยวได้เรียนทั้งหมดนี้จบ คำถามสำคัญที่น้องต้องตอบได้ แต่ต้องรู้เหล่านี้ก่อนก็แค่ชี้ฟังว่าใครอยากจะวัดผลตัวเองว่าบรรลุเป้าหมายบทนี้หรือเปล่าก็ลองตอบคำถามเหล่านี้ได้ถ้าตอบได้ก็จบนะครับ ทดสอบความรู้ก่อนเรียน ก็สมมติว่ายังไม่มีความรู้ก็ไม่ต้องทดสอบผ่าน นะครับ มาเริ่มหน้านี้ครับ พี่เริ่มในหน้าที่ห้า โอเค เขาบอกว่า สมบัติหนึ่งที่สำคัญของสิ่งมีชีวิตก็คือการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมจากรุ่นสู่รุ่น โอเครับทราบรับทราบรับทราบว่าสิ่งมีชีวิตมันต้องส่งคุณสมบัติ ของรุ่นพ่อกับแม่เนี่ยไปให้รุ่นลูกต่อไปเรื่อยๆ โอเคถึงจะ เป็นสิ่งมีชีวิตนะครับ อะไรเอ่ยทำหน้าที่ควบคุมอ้าวตอบแล้วอะไรเอ่ยทำหน้าที่ควบคุมลักษณะทางพันธุกรรมก็คือยีนพอพูดคำว่ายีนก็ต้องมีความรู้เรื่องยีนละว่ายีนเนี่ยมันมันอยู่ตรงไหน เนี่ยถ้าถ้าถามว่ายีนคืออะไร คืออะไรครับยีน อยู่ตรงไหนดีกว่าเอาถาม location อยู่ตรงไหน อ่าอยู่เป็นส่วนหนึ่งใช่ไหมเป็นส่วนหนึ่งของ ดี เอ็น เอ ไม่ใช่ทั้งหมดของ ดี เอ็น เอ เป็นยีน โอเค บางส่วนของ ดี เอ็น เอ เท่านั้นที่เป็นยีน ทำหน้าที่ควบคุมลักษณะทางพันธุกรรมของสิ่งมีชีวิตนะครับ ผ่านทางค่อยๆคิดนะ คำว่าลักษณะลักษณะทางพันธุกรรมของสิ่งมีชีวิตบทที่แล้วเนี่ย Central Dogma เนี่ย เราบอกว่าสิ่งมีชีวิตแต่ละชนิดมันแตกต่างกันโดยการสังเคราะห์อะไรออกมาไม่เหมือนกัน โปรตีนใช่แปลว่ามันแสดงออกผ่านทางการสังเคราะห์โปรตีน โอเคเพราะว่าพอเราพูดว่ายีนปุ๊บเนี่ยท้ายสุดของยีนเนี่ยต้องนำไปสู่โปรตีน ถูกไหม ถูกไหมฮะเพราะว่ายีนเนี่ยมันอยู่บนดีอะไร ดี เอ็น เอ แล้ว ตัว ดี เอ็น เอ เนี่ยมันจะต้องมีการถอดรหัสออกมา ถอดรหัสยีนออกมา โดยกระบวนการที่เรียกว่าอะไรนะ เร็วถอดรหัสยีน transcription โอเค ได้อะไรออกมา เอ็ม อาร์ เอ็น เอ เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ที่ถูก ถอดรหัสในนิวเคลียสก็ต้องถูกส่งออกไปที่ไหน ไซโทพลาซึม โอเค พอ เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ไปถึงไซโทพลาซึมมันก็จะมีตัวไรโบโซม มาทำหน้าที่ ซึ่งตัวนั้นก็จะมี ทั้ง เอ็ม อาร์ เอ็น เอ อาร์ อาร์ เอ็น เอ แล้วก็ ที อาร์ เอ็น เอ มาตะลุมตุมบอลกัน ในการที่จะสร้างสายโพลีเปปไทด์ออกมา ก็คือโปรตีน โอเคไหม ดังนั้นเวลาโยงก็คือโยงยีนเนี่ยไปสู่โปรตีนแล้วแล้วก็ลำดับให้ได้ว่ามันมีขั้นตอนอะไรบ้างนะครับ กระบวนการสังเคราะห์โปรตีนทำให้เกิด เขาเรียกว่าลักษณะต่างๆของสิ่งมีชีวิต พี่บอกเลยว่าคนเราสีผิวต่างกัน สีผมต่างกัน อะไรก็ตามแต่ที่ต่างกันเนี่ยเป็นเพราะว่าเป็นผลของการสังเคราะห์โปรตีนที่ต่างกัน โอเค ลักษณะของสิ่งมีชีวิตบางลักษณะจะปรากฏให้เห็นได้เลย อย่างเช่นพวกสีตาสีผิวความสูงอันนี้เห็นได้ด้วยตาเลย แต่ก็บอกว่าบางอย่างก็ไม่ปรากฏนะ แต่ต้องสามารถตรวจสอบได้ เช่น ก็คือเรื่องของหมู่เลือดตาบอดสี หรือความบกพร่องในฮอร์โมนต่างๆ ไม่รู้เข้าใจไหมว่า เขาต้องการแค่บอกว่าไอ้คำว่าลักษณะของสิ่งมีชีวิต อย่าได้คิดว่าต้องตาเห็น ตาไม่เห็นก็ถือเป็นว่าเป็นลักษณะเหมือนกัน เช่นหมู่เลือดเนี่ย บางคนหมู่เลือด A บางคนหมู่เลือด B บางคนเป็นหมู่เลือด O หมู่เลือดต่างกันก็แสดงว่าการสังเคราะห์โปรตีนมันต่างกัน การสังเคราะห์โปรตีนต่างกัน เพราะยีนมันต่างกัน จึงทำให้หมู่เลือดมันต่างกัน แต่แค่หมู่เลือดเนี่ย มันมองไม่เห็น โอเค แต่มันเป็นผลมาจากยีนที่ต่างกันเรียบร้อยแล้ว ตามทันไหมครับ โอเค ตัวนี้ก็แค่ intro เฉยๆ มา คราวนี้เราจะ เข้ามาใกล้ชิดกับบทนี้มากยิ่งขึ้นก็คือจะพูดถึงของเมนเดล เมนเดลชื่อนี้ก็ ถูกพูดถึงในช่วง ครึ่งบทนะฮะของบทนี้ เกรเกอร์เมนเดล ทดลองและเก็บข้อมูลเพื่อศึกษารูปแบบ การถ่ายทอดลักษณะของถั่วลันเตา โอเค เมนเดล ก็ก่อนเน้นเน้นเน้นว่า เน้นว่าถั่วลันเตานะอย่าเป็นถั่วอื่นนะถั่วเขียวถั่วลิสงถั่วฝักยาวถั่วงอกไม่เอานะเอาถั่วลันเตาโอเคไหมครับเมนเดลศึกษาถั่วลันเตา เมนเดลสรุป สรุปว่า สรุปหลักการในการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมของสิ่งมีชีวิต ที่มีการสืบพันธุ์แบบการสืบพันธุ์มีสองแบบนะ มีแบบอะไรกับอะไรเดาสิ อาศัยเพศกับไม่อาศัยเพศดังนั้นเนี่ยเมนเดลเนี่ยการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมที่เมนเดลศึกษาเนี่ยเป็นการศึกษาการสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศโอเคนะครับ ต่อมานะ เมนเดลได้รับการยกย่องว่าเป็นบิดาแห่งพันธุศาสตร์ก็รู้ไว้ว่าเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่ค่อนข้างมีอิทธิพลต่อการศึกษาในเรื่องของการถ่ายทอดลักษณะพันธุกรรมก็เลยได้รับการยกย่องว่าเป็นบิดาแห่งพันธุศาสตร์ โอเคเราก็มีบิดากันเยอะนะฮะบิดาแห่งโน่นแห่งนี้แห่งนั่นนะ ก็ ก็คนไทยตั้งหรือเปล่าไม่รู้นะ ในยุคของเมนเดลยังไม่มีการพบฟังดีนะในยุคของเมนเดลเนี่ย ยังไม่มีการพบโครโมโซมกับ ดี เอ็น เอ แสดงว่าตอนนั้นเนี่ยคือเขาต้องการน้องเข้าใจว่าเมนเดลค่อนข้างลำบาก ลำบากเพราะยังไม่มียังยังไม่เคยมีข้อสรุปเรื่องโครโมโซมกับ ดี เอ็น เอ เลย แต่ไอโครโมโซมไอไอ ไอโครโมโซมกับ ดี เอ็น เอ เนี่ยมันไปเกี่ยวข้องกับใคร ยีน ใช่ไหม ถูกไหมครับเพราะว่าลำดับดูซิว่าโครโมโซมกับ ดี เอ็น เอ สัมพันธ์กันยังไง อ่า โครโมโซมเท่ากับ ดี เอ็น เอ บวกโปรอะไร จำได้ไหมเนี่ยเคยพูดไปใช่ไหม โอเค โครโมโซมเท่ากับ ดี เอ็น เอ บวกโปรตีน ปุ๊บปั๊บทันไหม ดูอะไรอยู่จอโอเค ดี เอ็น เอ บวกโปรตีนได้โครโมโซม และ ดี เอ็น เอ เนี่ยบางส่วนของ ดี เอ็น เอ คือยีน และยีนทำหน้าที่ในการที่จะควบคุมลักษณะทางพันธุกรรม ผ่านทางการสังเคราะห์โปรอะไรโปรตีน ดังนั้นไอ้ลักษณะทางพันธุกรรมเนี่ยมันเลยต้องเกี่ยวกับ ดี เอ็น เอ และโครโมโซม เมนเดลต้องศึกษา การถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรม แต่ณตอนนั้นเนี่ยความเป็นโครโมโซมและ ดี เอ็น เอ ยังไม่ชัดเจนเลย เข้าใจความยากลำบากของเมนเดลไหม โอเคเขาลำบากนี้เหมือนคนต้องการจะศึกษาจุลินทรีย์แต่ยังไม่มีกล้องจุลทรรศน์ มันมันยากมากที่จะทำความเข้าใจและเห็นภาพได้ชัด อันนี้ get ความหมายเขาไหมที่เขาพูดไงเขาต้องการจะบอกว่า มันไม่ง่ายเลยนะครับ หรือตัวนี้คือหรือยีน เพราะว่าไอ้ทั้งหมดนี้มันเกี่ยวข้องกันในการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรม แต่ยังไม่มีใครพบความจริงของมันในตอนนั้นแต่เมนเดลต้องทำการทดลองเพื่อให้เกิดความชัดเจนในข้อสรุปการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรม ออกมาให้ได้ ดังนั้น ก็เลย ให้เข้าใจว่าเมนเดลจะต้องมีการทดลองซ้ำแล้วซ้ำอีกเพื่อความมั่นใจ เพราะมีหลายๆเรื่องที่เขายังไม่รู้จัก โอเคและบางอย่างก็อาจจะอยู่ภายใต้สมมติฐานเพราะการไม่รู้ก็ต้องสมมติไว้ก่อน ตามทันไหมฮะ โอเค เมนเดลเลือกศึกษาถั่วลันเตาเหตุผลถั่วลันเตา ถ้าถ้าน้องๆม สี่ เขาคงออกข้อสอบแหละว่าทำไมต้องใช้ถั่วลันเตาทำไมไม่ใช้ถั่วฝักยาวถั่วงอกเหตุผลคือ วัฏจักรชีวิตมันสั้นเกิดแล้วตายใช้เวลาไม่นาน จะศึกษาอะไร สิ่งที่เราศึกษาต้องอายุสั้นกว่าเรานะ โอเคเราจะศึกษาสิ่งที่อายุยืนกว่าเราเนี่ย ไม่ได้ในการศึกษาว่ามันเกิดเมื่อไหร่แล้วตายเมื่อไหร่ เพราะบางอย่างเช่นน้องจะศึกษาการเกิดและการดับของดวงอาทิตย์ มันมันทำไม่ได้เพราะว่ามันมันมีก่อนที่เราจะเกิดแล้วก็ตอนที่เราจะตายหามันก็ยังมีอยู่ดังนั้นน้องไม่สามารถศึกษาวัฏจักรชีวิตมันได้แต่สามารถศึกษาสภาพชีวิตมันได้ตอนนั้น โอเคแต่ว่าจะให้รู้ว่ามันเกิดมันตายอย่างไรก่อนจะตายดวงอาทิตย์หน้าตาเป็นยังไง ไม่ได้เราไม่สามารถทำได้กับสิ่งที่อายุยืนยาวกว่าเราเราทำไม่ได้ อันที่สอง ปลูกง่ายโตเร็วโอเค ปลูกง่ายเข้าใจว่าคงโยนโยนไว้นะโยนโยนไปปุ๋ยเป๋ยอะไรก็ไม่ต้องอะไรมากมายก็เดี๋ยวก็โตเองอันนี้เดานะ คิดว่าอย่างนั้นนะครับเพราะปลูกต้นไม้หน้าบ้านก็ทำแบบนี้แหละใส่กระถางแล้วก็ ปล่อยปล่อยไป เมื่อเช้าเพิ่งรู้ว่าลูกชาย ก็ถามพี่แกว่าทำไมต้นไม้หน้าบ้านโตดีเกินพี่แกบอกว่าไม่ต้องแปลงแหละลูกชายพี่ไปเยี่ยมทุกวันอ่ะ ไอ้คนไปเยี่ยมทุกวันอ่ะ โอเค ข้อที่สามก็คือมีลักษณะหลากหลาย คำว่ามีลักษณะหลากหลายคือมี มีอะไรให้ดูเยอะมีอะไรให้ดูเยอะเช่นอยากดูความสูงสนใจความสูงก็มีให้ดูสนใจสีดอกก็มีให้ดูว่ามีดอกสีขาวดอกสีม่วงสนใจเรื่องของเมล็ดก็มีให้ดูว่าเมล็ดเรียบเมล็ดขรุขระสนใจเกี่ยวกับเรื่องของสีผลก็มีให้ดูก็มีผลสีเขียวบ้างผลสีเหลืองบ้างสนใจจะดูเหี้ยอะไรแม่งมีให้ดูเยอะแยะเลยโอเคอย่างน้อยก็ต้องเจ็ดลักษณะที่มีอยู่ของถั่วลันเตา อันที่สี่ ให้ลูกจำนวนมาก ก็ไม่มากได้ไงแต่ละฝักอ่ะมันมีกี่เม็ดอ่ะใช่ไหมแล้วแต่ละต้นมีกี่ฝักอ่ะแต่ละฝักก็มีหลายเม็ดถูกไหมแต่ละเม็ดก็เป็นอีกหนึ่งต้นนึกออกไหมเวลาน้องน้องนึกถึงต้นไม้เวลามันแตกดอกออกผลน่ะถูกไหมต้นไม้หนึ่งต้นไอ้ถั่วลันเตาหนึ่งต้นก็มีหลายฝักแต่ละฝักก็มีหลายเม็ดแต่ละเม็ดเวลาโยนไปปลูกก็เป็นต้นถูกไหมครับมันเลยทำให้ลูกหลานที่ออกมามันเยอะจนเราสามารถรู้ได้ว่าใครเหมือนหรือใครต่างกับใครได้บ้างโอเค ต่อมาสามารถควบคุมการผสมพันธุ์ได้ ควบคุมการผสมพันธุ์เป็นแบบนี้การผสมพันธุ์มันมีมันมีใครเคยเรียนมาคือไม่รู้รู้จักเปล่าการผสมพันธุ์ในดอกเดียวกัน คือดอกไม้เนี่ยมันจะมีเกสรตัวผู้กับเกสรตัวเมีย โอเค นี่ดอกไม้ที่มีเกสรตัวผู้ตัวเมียเนี่ยเขาเรียกว่าดอกสมบูรณ์เพศนะ โอเคไอ้ถั่วลันเตาเนี่ยสมบูรณ์เพศ แสดงว่าในดอกหนึ่งอ่ะมันจะมีเกสรตัวเมียตรงกลางแล้วก็มีเกสรตัวผู้ด้านข้าง แสดงว่ามันสามารถผสมในดอกเดียวกันได้ เพราะถ้าเมื่อไหร่เรนูเรนูของเกสรตัวผู้ โอเคซึ่งใครรู้จักเรนูในนามของเกมิโตไฟต์นะ เกมิโตไฟต์เพศผู้เรนูไปตกบนยอดเกสรตัวเมียมันก็จะ พอมันถ่ายละอองเรนูปุ๊บเนี่ยมันก็จะเริ่มเข้าสู่กระบวนการปฏิสนธินี่คือเขาเรียกว่าเป็นการผสมในดอกเดียวกัน โอเค อ่า แต่ถ้าเราอยากให้มันผสมข้ามดอกทำง่ายมาก เวลาดอกมันเริ่มงอกมาปุ๊บเนี่ย เริ่มบานปุ๊บตัดเกสรเพศผู้เลย ก็เหลือดอกหนึ่งก็จะเหลือเกสรเพศเมีย เห็นไหม แล้วอีกดอกหนึ่งน้องก็เอาพู่กันไปแตะที่ปลายเกสรเพศผู้เพื่อจะเอามา แตะที่ยอดเกสรเพศเมีย ตามทันไหม ปกติมันดอกเดียวกันเนี่ยมันก็ผสมกันเองแล้วแหละ มันมีเกสรเพศผู้มันมีจูก็จิ๋มอะนึกออกไหมอยู่ในดอกเดียวกันอะมันก็ปี้กันเองอะจบ เก็ตไหมฮะ แต่อันนี้มันมีจูกับจิ๋มก็จริงแต่เราตัดจูทิ้ง แล้วไปเอาจูของอีกต้นหนึ่งอะอีกดอกหนึ่งอะโอเคมาทิ่มใส่ตรงนี้ มันก็จะกลายเป็นการผสมพันธุ์ข้ามดอกโอเค คำว่าควบคุมการผสมพันธุ์คือสามารถที่จะให้มันผสมพันธุ์ข้ามดอกได้โดยการตัดเกสรเพศผู้ออกก่อน นะครับ อันที่หก ดอกถั่วลันเตาเป็นดอกสมบูรณ์เพศสมบูรณ์เพศคือมีเกสรเพศผู้และเพศเมีย โอเคนะแปลว่าสามารถผสมพันธุ์ในดอกเดียวกันก็ได้สามารถผสมพันธุ์ข้ามดอกกันก็ได้แสดงว่าเราสามารถใช้ถั่วลันเตาเนี่ยศึกษาการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมจะเอาแบบผสมในตัวเองก็ได้หรือผสมข้ามดอกก็ได้มันคล้ายๆกับว่า มันคล้ายว่าถ้าน้องอยากจะรู้การการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมเนี่ย น้องมีครอบครัวหนึ่งน้องสามารถเอาพี่น้อง กันเองได้เลย แล้วดูว่าลูกเป็นไง หรือจะเอาข้ามครอบครัวก็ได้ เก็ตไหมฮะซึ่งในทางในทางปฏิบัติของมนุษย์มันทำไม่ได้หรอกที่น้องจะเอาพี่น้องมาเพื่อจะผสมพันธุ์กันเพราะว่ามันจะทำให้เกิดเอ่อเกิดการถ่ายทอดลักษณะที่ที่ไม่พึงประสงค์ขึ้นมาอย่างเช่นการก่อโรคบางอย่างมันทำไม่ได้มันไม่ควรทำด้วย โอเคมาดูต่อนะ ถั่วลันเตามีกลีบดอกซึ่งปิดคลุมเกสรเพศผู้และเพศเมีย กลีบดอกเนี่ยมันจะปิดคลุมเกสรเพศผู้และเพศเมีย มันคล้ายๆดอกบัวรู้จักดอกบัวไหมมันจะหุ้มอย่างนี้กลีบดอกดอกบัวเนี่ยมันจะหุ้มหุ้มทั้งเกสรเพศผู้เพศเมีย โอเคจึงช่วยเขาว่าช่วยป้องกันไม่ให้เรนูจากดอกอื่นมาผสม นี่คือข้อดีมันด้วย ถั่วลันเตาถูกควบคุม ให้ปฏิสนธิข้ามหรือ cross fertilization ได้ cross ก็คือข้ามดอกเมื่อกี้ที่พี่บอกว่าตัดเกสรเพศผู้ของดอกมันเองและไปเอาเกสรเพศผู้ของอีดอกมาแต้มบนมันอันนี้เขาเรียกผสมพันธุ์ข้ามดอก cross fertilization ถ้าอยากจะผสมพันธุ์ดอกเดียวกันก็เรียกว่า self self fertilization โอเคมันจะมีทั้ง cross และก็ self ในธรรมชาติถั่วลันเตามีการปฏิสนธิในตัวเองก็คือ self fertilization ทำไมถึงเป็นการปฏิสนธิด้วยตัวเองอ้าวไอ้เหี้ยก็มันมีเกสรเพศผู้กับเพศอะไรเพศเมียในตัวมันมันจะรอเหี้ยอะไรใช่ไหมมันก็ผสมกันเองเลยเห็นไหมดังนั้นในธรรมชาติเนี่ยมันจะ self โอเคแต่ถ้าน้องอยากจะให้มัน cross fertilization ต้องช่วยมัน ช่วยตัดมันก่อนตัดเกสรเพศผู้ออกก่อน โอเคนะแล้วก็เอาเกสรเพศผู้ของอีกดอกหนึ่งมาผสมกับ เพศเมียโอเค ในการทดลองเพื่อให้ได้รุ่นลูกรุ่นลูกที่เกิดจากต้นพ่อและต้นแม่ที่ต้องการศึกษาดังรูปที่ ห้าจุดหนึ่ง เขาบอกว่าเมนเดลได้ตัดเกสรเพศผู้ทิ้งเหลือเฉพาะเกสรเพศเมียนึกภาพตามนะดูภาพประกอบแล้วกัน อย่างนี้ เอางี้ เรื่องราวเป็นอย่างนี้ ก็คือว่าเขาตัดเกสรเพศผู้ออกอ่าเราดูภาพออกไหม มันจะมีนี่คือเกสรเพศเมียตรงกลาง แล้วไอเนี่ยคือเกสรเพศผู้ นั้นในดอกเนี้ยในดอกเนี้ยคือดอกสีอะไร สีสีม่วงสีม่วงแล้วกันเนาะแล้วจากนั้นตรงนี้เนี่ยน้องอาจจะมองไม่เห็นสีดอกแต่ว่าเขาต้องการพี่ดันไปทำสีภาพแต่นี่คือดอกสีอะไรรู้ไหม สีขาวนี่คือดอกสีขาวโอเค แปลว่าเดี๋ยวเขาจะผสมดอกขาวกับดอกม่วง ไอ้ดอกขาวเนี่ยคงมาจากต้นหนึ่งแหละ ไอ้ดอกม่วงมาจากต้นหนึ่งดอกม่วงเนี่ยตัดเกสรเพศผู้ก่อน ทิ้งไปไม่มีเพศผู้ละ แล้วดอกขาวเนี่ยเอาพู่กันไปแต้มที่ยอดเกสรเพศผู้เพื่อจะเอาเรนูมา แล้วเอามันไปแต้มที่ ที่เกสรเพศอะไรครับเพศเมียโอเคประมาณนี้ประมาณนี้มาดูองค์ประกอบดอกไม้หน่อยจะได้รู้จักกัน ดอกไม้เนี่ยตรงนี้เรียกว่ากลีบอะไร อ่ากลีบเลี้ยงโอเค กลีบเลี้ยงกลีบเลี้ยงปุ๊บสีสันสวยงามกลีบอะไร กลีบดอกอันนี้ก็เป็นกลีบดอก แล้วจากนั้นเนี่ย โครงสร้างนี้คอยดูโครงสร้างนี้ โครงสร้างนี้ฟึบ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 ตรงนี้เป็นยอดเป็นยอด อ่าเดี๋ยวอันนี้ก่อนอันนี้คือเกสรเพศอะไร เพศเมียตรงกลางดูออกไหม ดูไหมนี่คือเกสรเพศเมียซึ่งข้างในก็จะมีรังไข่กับออวุลโอเคนะ ในนี้คือรังไข่ไอเม็ดเหล่านี้คือออวุล ไม่รู้รู้จักหรือเปล่านะ โอเค ตัวนี้ก็เป็นออวุลนี่ก็คือรังไข่ดูออกนะนี่คือรังไข่นี่คือเม็ดเล็กๆก็คือออวุลเดี๋ยวรังไข่เวลาโตขึ้นเนี่ยรังไข่ถ้าถ้าถ้ามันจะเจริญเนี่ยรังไข่ก็จะกลายไปเป็นผล ส่วนออวุลจะกลายเป็นอะไร เมล็ดเออใช่ดังนั้นไอ้เมล็ดถั่วลันเตาเนี่ยก็คือไอ้ออวุลเหล่านี้แหละเป็นเมล็ดถั่วลันเตา โอเคมีหลายออวุลก็มีหลายเมล็ดหน่อย พอมันมีหลายดอกก็มีหลายฝักอ่ะแปลว่าไอ้เนี่ยจะกลายเป็นหนึ่งฝักหนึ่งฝักหนึ่งฝักโอเคหนึ่งฝักแล้วมีหลายเม็ดเก็ตไหมครับ เข้าใจเนาะ นั้นหนึ่งดอกก็จะก่อให้เกิดผลหนึ่งฝัก และแต่ละฝักก็มีหลายอะไร หลายเมล็ดซึ่งถั่วลันเตาก็มีหลายดอกก็ต้องมีหลายฝักประมาณนี้ ตรงนี้เป็นยอดเกสรเพศเมียนะครับ ส่วนตรงนี้เป็นเกสรเพศผู้หรือว่ายอดเกสรเพศผู้ อันนี้เนี่ยสังเกตว่าเขาโชว์เงี้ยไอ้นี่ไปนี่แปลว่าเขาต้องการจะถ่าย เขาเรียกถ่ายเรนูโอเคมีการผสมพันธุ์ นะครับ แบบนี้เรียกว่าผสมพันธุ์ในดอกเดียวกัน เพราะอะไรเพราะว่าดอกหนึ่งดอกเกสรเพศผู้เกสรเพศเมียอยู่ในดอกเดียวกันอันนี้คือ self fertilization โอเคไหมเป็นการผสมระหว่างดอกสีชมพูเอ้ยดอกสีม่วงกับดอกสีอะไรดอกสีม่วงเก็ตไหมฮะแปลว่าพ่อก็ม่วงแม่ก็อะไรแม่ก็ม่วง เก็ตไหมประมาณนี้แต่ถ้าเป็นแบบนี้เนี่ย เนี่ยสีขาวพ่อหรือแม่ถ้าไปไปไปเอาพู่กันแต้มที่ยอดเกสรเพศผู้ อ่าเป็นพ่อใช่สีขาวพ่อส่วนสีม่วงก็เป็นอะไรเป็นแม่แต่เกิดว่าน้องสลับกันน้องแต้มตรงนี้ไปแตะตรงนู้นมันก็จะกลับกันทันทีเลยมันจะกลายเป็นพ่อเนี่ยสีม่วงแม่สีอะไรสีขาวเก็ตไหมฮะประมาณนี้ก็ได้รู้จักว่าเออเขาจะเรียกพ่อแม่กันยังไงเขาดูว่า มันเอามาจากเกสรเพศผู้หรือเปล่าถ้าเป็นเพศผู้ก็เป็นพ่ออ่าถ้าเป็นเพศเมียก็เป็นแม่ นั้นตรงนี้เนี่ยพอมันตัดเพศผู้ออกแปลว่าจงใจให้ต้นนี้เป็นแม่ โอเคสีม่วงเป็นแม่เพราะว่ามีรังไข่ โอเค เอาล่ะ อันนี้คือเขาช่วยเห็นว่าแบบนี้เนี่ยอ่ะอีกทีหนึ่งแบบนี้เนี่ยเพศผู้เพศเมียในดอกเดียวกัน อันนี้เรียกว่า self หรือ cross self fertilization เป็นการปฏิปฏิสนธิในด้วยตัวภายในตัวมันเองนะ ส่วนนี้ก็คือเป็น cross คือข้ามข้ามดอกนะครับ โอเค พอมันไปปลูก ได้สีอะไร ดอก สีม่วงหมดเลย อันนี้ควรรู้นิดนึงว่า ไอ้ขาวเนี่ย เวลาน้องมีดอกขาว แล้วน้องผสมกับดอกม่วง แล้วไปปลูกได้ม่วงหมด เห็นไหมได้ม่วงหมดเลย บอกได้เลยว่า ม่วง ม่วงเท่ากับพันธุ์แท้ ม่วงเท่ากับพันธุ์แท้ โอเค เด่นด้วย เขียนว่าม่วงเด่นดีกว่า จะได้เข้าใจได้ม่วงเด่น ม่วงเด่น ขอโทษ ต้องบอกม่วงเด่น เมื่อกี้พูดพลาดไป ม่วงเด่น คือเราต้องรู้ว่าดอกมันมีสองสีก็คือสีม่วงกับสีขาว เราควรรู้ว่าสีสีไหนเป็นเป็นลักษณะเด่น แล้วสีไหนเป็นลักษณะด้อย วิธีการง่ายมาก ผสมแม่งกันเองเลย เอาสิ่งต้องสงสัยผสมกัน ผสมปุ๊บ ถ้ามันออกอะไรเยอะกว่าอันนั้นน่ะเด่น หลักการแค่นั้นเลย โอเค ไปดูลักษณะของสิ่งมีชีวิตบางอย่าง แล้วไม่รู้ว่า เอ๊ะ ไอแบบเนี้ยเด่นหรือด้อย ก็เอาของที่ต่างกันมาผสมกันเลย ของที่น้องสงสัยอะไม่รู้ว่าไอ้สีม่วงเด่นหรือด้อย ไอ้สีขาวเด่นหรือด้อย อ๋อ สงสัยใช่ไหม สงสัยก็เอาแม่งผสมกันดิ ผสมพันธุ์กัน เอาสายพันธุ์สีม่วงกับสีขาวผสมกัน แล้วมานั่งนับจำนวนกัน ถ้าใครออกเยอะกว่า อันนั้นคือเด่น เห็นไหม มีแมวสองสายพันธุ์ สีขาวกับสีดำ ไม่รู้ ไม่มีใครเคยบอกว่าสีดำหรือสีขาวเด่น ไม่เห็นยากเลย มันปี้กัน และมันออกลูกเยอะๆ โอเค ปี้แล้วปี้อีก ปี้แล้วปี้อีก ออกมารุ่นแรก ปี้รุ่นสองมารุ่นสอง ปี้รุ่นสาม แล้วนับกันเลยว่าสีอะไรมากกว่า โอเค ถ้าสีไหนมากกว่า สีนั้นคือ คือเด่น คือลักษณะเด่น เก็ตไหม เข้าใจนะ ประมาณนี้ โอเค อันนี้ลองไปอ่านเองนะ ไม่มีอะไรมาก พี่พูดต่อนิดหนึ่ง ในการทดลองเพื่อได้รุ่นรุ่นลูกที่เกิดจากต้นพ่อและต้นแม่ที่ต้องการศึกษาดังรูปที่ ห้าจุดหนึ่ง เมื่อกี้พูดไปแล้ว เมนเดลได้ตัดเกสรเพศผู้ทิ้งให้เหลือเฉพาะเกสรเพศเมียเพื่อที่จะป้องกันไม่ให้มันผสมในดอกเดียวกัน โอเค ตัดจูทิ้งเหลือจิมไว้ โอเคนะ มันไม่สามารถผสมในตัวเองได้ละ เมนเดลนำนะครับนำเรนู เรนูเนี่ยต้องมาจากพ่อนะฮะ เรนู นำเรนูจากอับเรนูของดอกนะครับจากต้นอื่นนะครับมาป้ายที่ยอดเกสรเพศเมียของดอกที่มันตัดเกสรเพศผู้ไปเมื่อกี้ ก็จะเป็นการผสมข้ามดอกทันที ดังนั้น ถ้าอยากให้ผสมหรือปฏิสนธิในตัวเองไม่ต้องทำอะไร มันทำอยู่แล้ว โอเค ถ้าอยากจะข้ามดอกช่วยมาหน่อยตามนี้ ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็คือภาพตามนี้ โอเค พี่ พี่จะ จะให้น้องเบรกก่อน ให้ได้ทวนก่อน ให้ได้ซึมซับเข้าใจเมนเดล โอเค สบายๆก่อน แล้วเดี๋ยวมาฟังต่อ